สัญญาณสมองของคนทั่วโลกมันจะมี pattern เหมือนกัน เวลาเราถูกกระตุ้นด้วยไฟ กระตุ้นด้วยเสียง หรือว่าการที่เราขยับแขนขยับขาอะไรเงี้ย มันก็จะมีการกระตุ้นเกิดขึ้นที่ตามจุดต่างๆของสมองครับ ทีนี้สำหรับผู้ป่วยบางกลุ่มเนี่ยพอสมมติเขาติดเตียงสักระยะหนึ่งเนี่ย awareness ของเขาจะลดลง การที่ให้เขากระตุ้นกับสิ่งเร้ามันยากพอสมควร เคยมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่ครอบครัวเขาเนี่ยมีคุณยายที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง เป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมา พูดได้แต่ว่ามันฟังไม่ได้ คุณยายพยายามจะสื่อสาร เช่นตอนบ่ายแล้วแดดมันแยงตาอยากให้ปิดผ้าม่าน ครอบครัวก็เข้าใจได้ยากละ แต่ถ้าเป็นผู้ช่วยดูแลเนี่ยยิ่งยากเลยที่จะเข้าใจ ก็เลยเป็นที่มาของอุปกรณ์ช่วยสื่อสาร บริษัทเราชื่อ Brain Dynamic Technology นะครับ ปี 2017 เราก็ทำโมดูลวัดสัญญาณสมองต้นแบบออกมา ในเริ่มแรกเนี่ยเราก็ทำเป็นแบบอุปกรณ์ช่วยสื่อสารสำหรับผู้ป่วยติดเตียง อุปกรณ์ตอนนั้นพอเราไป test เนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องของโฟกัสของคนไข้เรื่องของ awareness ของคนไข้ครับ ก็เลยค่อยๆ ปรับมากลายเป็นอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงกับพวกเครื่องวัดสัญญาณสมองที่จะใช้กันในปัจจุบันเราจะใช้ในโรงพยาบาลนะครับ เราเรียกว่าการตรวจ EEG ในโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยก็จะมี EEG room สมมุติว่าผู้ป่วยคนนี้คุณหมอสงสัยว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟังก์ชันของสมองนะคุณหมอก็จะส่งตรวจเพิ่ม แล้วก็ดูความผิดปกติดูว่าเอ้ยคนนี้น่าจะเป็นโรคลมชักหรือเปล่านะ ในบางเคสเราอาจจะต้องวัด EEG เพื่อระบุจุดที่จะต้องผ่าตัดสมอง ปกติส่วนใหญ่จะใช้ในทางการแพทย์ ใช้ในโรงพยาบาลเป็นหลัก จริงๆ เครื่องหนึ่งอ่ะที่เรานำเข้ามาแพงมากนะครับ ปกติ 1 เครื่อง 1 เซตเนี่ยจะราคาประมาณสัก1.2 ล้านถึง1.5 ล้าน เครื่องรุ่นใหญ่หน่อยเนี่ยราคาจะขึ้นไปถึง 5 ล้าน 10 ล้าน เราก็คิดว่าก็อยากที่จะพัฒนาไม่ใช่แค่เรื่องฮาร์ดแวร์ แต่ขยับไปถึงเรื่องของการประมวลผลสัญญาณสมองเนี่ยเป็น core เทคโนโลยีที่มีความสำคัญ เพราะว่าการพัฒนาที่มันตัวเองเนี่ยต้นทุนที่ทำได้เนี่ยมันถูกกว่าการนำเข้าเยอะมากๆ อันที่ 2 คือมันตอบโจทย์เรื่องการพัฒนาในระยะยาว คือเราสามารถที่จะ input feature ใหม่ๆ หรือว่าพัฒนาอัลกอริทึมขึ้นมาแล้วก็ implement เข้าไปในระบบของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ จริงๆ จุดเริ่มต้นก็คืออยากให้ทำ product ที่มีคนใช้ เราก็เลยมองว่าในตลาดในไทยเขาใช้ product ตัวไหนกัน หาผู้เชี่ยวชาญ หาคนที่เขามีความสนใจเอามาใช้ได้ง่าย คือบริษัทเราโชคดีที่ได้ร่วมโปรแกรม Accelerator ที่สิงคโปร์ Accelerator ก็คือสมมติเราเป็นบริษัทสตาร์ทอัพยังไม่มีเงินทุน Accelerator เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยเราทำความเข้าใจกับโลกของสตาร์ทอัพคุณต้องดูแลอะไรบ้าง เรื่องเทคโนโลยี เรื่องการระดมทุน เรื่องการผลิตทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียน business เล็กๆเนี่ยเราเข้าไปเรียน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 รวมถึงได้เงินทุนมาด้วยนิดหน่อย มันมีจุดหนึ่งที่เราได้คิดก็คือเขาต้องการอยากที่จะได้ pain ก็ค่อยๆกลับมาถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นสิ่งที่ต้องมี ถ้าเกิดเราทำเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับชีวิตคนละมันไม่ใช่เราทำเล่นๆออกมาแล้วก็ไปให้เขาใช้ได้ ดังนั้น key คือเราต้องผ่าน 2 เรื่อง อย่างน้อยกฎหมายในไทยรองรับ อันที่ 2 ก็คือว่าผู้เชี่ยวชาญยอมรับ ยังมีมาตรฐานอื่นๆ ในระดับสากลที่เราต้องผ่านไปด้วยนะครับ อย่างเช่น ISO 13485 เป็น Medical Device Quality Management System คือพอเราทำได้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย เราผ่านมาตรฐานทางเครื่องมือแพทย์ ผ่าน standard สากล ผ่านการ test พอสมควร ผ่านอย.จนถึงจุดที่เราทำให้แพทย์ที่อยู่ในสมาคมยอมรับ ความยากของเครื่องที่ผมทำก็คือว่าทำออกมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ฮาร์ดแวร์ละ คุณหมอแต่ละกลุ่มเช่นโรคลมชัก หรือว่าโรคการนอน แต่ละกลุ่มเนี่ยต้องการซอฟต์แวร์ที่เฉพาะทาง ดังนั้นพอทุกคนต้องการเฉพาะทางเนี่ยมันพัฒนายากเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาซอฟต์แวร์เฉพาะทางก็ใกล้ละนะครับ ก็คิดว่าปีนี้น่าจะได้ลองใช้กับคนไข้จริง จริงๆโควิดเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญมากเลย มันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราสามารถซื้อได้ตลอดเวลา ความมั่นคงในเรื่องเทคโนโลยี ความมั่นคงในเรื่องของความรู้ทางการแพทย์เนี่ยมันมีความสำคัญ โอเค เราไม่ต้องดีที่สุดก็ได้ แต่อย่างน้อยเราจะต้องพัฒนาขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีของตัวเอง ในวันหนึ่งที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตคนในประเทศได้ บริษัทเราอาจจะได้โอกาสที่เรามองว่าเราได้รับการสนับสนุนที่ดีมาจาก2ที่ NIA กับ TCELS ตั้งแต่ขั้น development prototype จนถึงขั้นที่เราทำ clinical trial ไม่ใช่แค่เรื่องของการสนับสนุนเรื่องเงิน เขายังช่วยแนะนำแพทย์ หรือว่าโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่าย แล้วก็มีความสนใจที่จะทำงานพวกนี้ด้วยกัน เราอยากให้เครื่อง EEG เราเข้าไปใช้ใน neurology ทุกโรงพยาบาลในประเทศไทย เราอยากทำ EEG ที่มันช่วยในงานวินิจฉัยโรคได้เอง ตอนสุดท้ายเนี่ยการจะเลือกว่าโรงพยาบาลไหนจะซื้อหรือไม่ซื้อจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยอยู่ใน option ที่เขาสามารถที่จะเลือกได้